สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักบอนสีนะคะ ที่ชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะบอนสีของสองฝั่งโขงนี้นะคะ เป็นบอนใบไทยค่ะ รูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีปลายใบที่แหลมนะคะ เหมือนหางกระเบนเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สังเกตดูนะคะ เขาจะแหลมเหมือนหางกระเบนนะคะ สำหรับสองฝั่งโขงนะคะ ซึ่งเป็นบอนไทยโบราณนะคะ หายากนะคะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ราคาสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะมีนะคะ หูที่สูงนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ ก็สูงนะคะ ยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขานะคะจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สะดือของเขาจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ จะมีการกัดสีนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เมื่อมีอายุใบที่มากขึ้นนะคะ ก็จะกัดสีเป็นสีชมพูแทนสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีจุดแต้มสีแดงนะคะ สลับกับสีขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกเป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกเป็นสีเขียวนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า เมื่อมีอายุที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ เขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือมีลักษณะหน้าใบเป็นสีชมพูนะคะ แทนการกัดสีเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขายังมีอายุที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่กัดเป็นสีชมพูให้เห็นนะคะเพื่อนๆนะคะใบนี้นะคะแล้วก็สีของลำต้นนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ เป็นสีชมพูก้านบัวนะคะ จะเป็นสีชมพูก้านบัวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะ ซึ่งเมื่อ อ่า หลายเดือนก่อนนะคะ หรือว่าปีที่แล้วนะคะ บอนสีสองฝั่งโขงนี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ อาจะ ค่อนข้างที่จะจับต้องได้ยากนะคะ แต่ตอนนี้นะคะราคาก็ลดลงมาบ้างนะคะ ก็อยู่ในหลักร้อยนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนี้ป้าแต้นะคะ ได้สั่งซื้อมานะคะในราคานะคะ ไม่เกินสองร้อยบาทนะคะ นะคะ ก็มาเลี้ยงเขาได้ สักระยะเดือนสองเดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มมีใบที่ กัดสีเป็นสีขาวแล้วนะคะ เดี๋ยว เลี้ยงเขาไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะดู วิวัฒนาการเขานะคะนะคะ ว่าเขาจะกัดสีเป็นหน้าสีชมพูหรือหรือเปล่านะคะเพื่อนๆนะคะ ก็สวยงามนะคะสำหรับบอนสีสองฝั่งโขงนะคะ ชื่อก็เป็นแบบไทยๆนะคะสองฝั่งโขงนะคะ นะคะ เป็นบอนไทยแท้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ หาซื้อหาเก็บนะคะสำหรับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ เป็นบอนตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ น่าสะสมนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็พามารู้จักบอนสีนะคะ ที่ชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะ และก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีที่มีชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ